นี่คือดาวร้ายประจำทีมงาน ฟ้าแวบแวบ ออกยังไงสู่สายตา กลับมารวม
พอดาวร้าย ฟ้าแวบแวบ
เป็นดาวร้ายที่โหดเหี้ยมอำมหิต เสียงดังฟังชัด เป็นดาวร้ายที่ไม่เคยทำให้ใคร
เอาเฮ้ยไปโน่นแล้ว
อ้าว เฮ้ย ไอ้ฟ้าแวบแวบ เวทีอยู่นี่ไอ้งามไส้ แหม
ไม่ หลับ
ลำ
แหมยิ่งเกเขาก็โห
ไปรับรางวัลก่อนรับรางวัลก่อนลูกรับรางวัลก่อน โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณแฟนคลับที่มอบให้กับฟ้า
ให้หมดเลยอีเพื่อนมีเท่าไหร่ให้หมดคนนี้หล่อมาก
แวบแวบ
ให้ไปเลย ถ้ามึงลำบากก็ไม่ต้องให้ก็ได้มั้ง
ขอบคุณครับที่มีรางวัลน้ำใจกับดาวร้ายประจำทีมงานของเรา
ให้หมดเลย
ดาวร้ายฟ้าแวบแวบของเราครับ หอมหอมซ้ายหอมโอ้ย หอมหอมหอมครับหอม
ไอ้ฟ้าแวบแวบที่เจ้าชู้วะเนี่ย
นี่คือดาวร้าย ประจำทีมงาน
ไว้ผมยาวจะด้วยบางคน เอาพอคุณนางสูงไปแล้วมั้ง
พระจอมพงศ์กษัตริย์มีความสามารถรอบรู้
ไอ้ฟ้าแวบแวบตายซะแล้วมึง
มัวแต่ลีลาอยู่นั่นแหละ
เกลียดคิ้วมันเนี่ยไม่ชอบ
นั่งเฉยๆก่อนนั่งตรงนี้
จะดูฟ้าประทาน
เดี๋ยวก่อนจ้าเดี๋ยวให้จงดาวร้ายออกก่อนสิแม่
พระจอมพงศ์องค์กษัตริย์มีความสามารถรอบรู้ วิญญาณสิ่งเข้ามาสู่มีเลือดนักสู้เข้มข้น พระจอมพงศ์ใจกล้า ที่นามว่าฟ้า คำรณ
โอ้ย อ๋อนี่คือดาวร้าย ฟ้าแวบของเรา เป็นดาวร้ายที่โหดเหี้ยมอำมหิต ไม่เคยกลัวใคร มันชอบฆ่ามันชอบปล้นมันชอบจี้ ดาวร้ายประจำทีมงานสอสำรวยประทุมศิลป์
เจ้าหมอเจ้าหมอ
พระจอมพงศ์องค์กษัตริย์มีความสามารถรอบรู้
สองก่อนด้วย
วิญญาณสิ่งเข้ามาสู่มีเลือดนักสู้เข้มข้น พระจอมพงศ์ใจกล้า ที่นามว่ ฟ้า คำลั่น
โอ้ยมันต้องอย่างนี้ลูก
พระเจ้าพ่อ
โอ้ย มึงจะร้องอะไรนักหนาเนี่ย ร้องอยู่
โค้งสุดท้ายเนี่ย
ฟังกันเลยแล้วกันครับโค้งสุดท้ายครับ
ร้องเลย ขึ้นเลย
รักเราจบลงที่โค้งเมงจา
โค้งสุดท้าย
อีมดกูว่าไปดูหมอลำเถอะ
โค้งเหม่งจ่ายที่ไหนนะลูก
ผมได้แต่โค้งเมงจ่ายครับ
เอางี้ดีกว่า พ่อบอกว่าไม่ต้องร้องดีกว่าเดี๋ยวมันเสียเวลา
แล้วให้ผมทำอะไรครับ
เต้นม้าโชว์ไปเลย
สบายมาก
สบายใช่ไหม
ไปเอามา
เดี๋ยวพ่อเอาอุปกรณ์มาให้เพราะว่าแม่เขาขอมา
แม่แม่ได้ชมดาวร้ายเต้นมาให้กับแม่แม่ดูแน่นอนครับวันนี้ไม่ผิดและพลาดหวังอย่างแน่นอนครับดาวร้ายฟ้าแรกจัดให้แม่ครับ
ชอบ ครับผม
พอดาวร้ายฟ้าแลบเต้นใกล้ๆเมียฉันเมียฉันชอบหมา
โอ้ย
เมื่อวานล่อมา3 เม็ด
ป่านนี้ยังไม่ได้หลับสักตื่นเลย
ขอเสียงปรบมือสักครั้งให้กับ ดาวร้ายนำทีมงานครับมีความสามารถมากน้อง
เก่ง
ฟ้าแลบ ประทุมศิลป์ ดูการเต้นระบำมา จากดาวร้ายจำเดินขอมาจัดให้ นี่ ชมการเต้น
โอ้ มาแล้วดาวร้าย
มึงเตะหอกแรงไปอะลูก เตะแรงไปหน่อย
พ่อครับ
ฮะ
มันพลาดไปหน่อยครับ ใส่ไม้หน่อยครับ
ได้ลูก
ลิเกตัวนี้กูว่ายันเลิกเนี่ยไม่เหลืออะไรกางเกงในก็ไม่เหลือ
เร็วเร็ววิชาหน่อย
ปรบมือสักครั้งครับเขาจะขี่ม้าให้แม่ได้ชมกัน
เข้าท่าเข้าท่า
เอาเลย
โอ้มาถอยหลัง
ไอ้หนู ทำไมม้าถอยหลังนะลูก
ไอ้เฮียก็ใส่กลับหลัง
โทษทีพอรีบ
พอแล้วพ่อ
ฮะ
เห็นฟันแม่แม่ยิ้มเงินก็พอใจแล้ว
โอเคงั้นเข้าเรื่องเลยลูก
กินขนม อมลูกอมแล้วชื่อจนแก้มตุย
เชิญ
ควายตัวเมีย
จ้ะ
เดี๋ยว
ทำไมเหรอ
ขอรับรางวัลก่อน
ทำไมให้ไม่ดูจังหวะเลย เล่นอยู่ในเรื่องอะ
ให้ก่อนให้ก่อนเดี๋ยวค่อยมีเรื่อง
ขอบคุณครับที่มีรางวัลน้ำใจให้กับ
ชอบทะเลาะคนดู
อ๋อ
ขอบคุณมาก แล้วไปแบ่งคนอื่นทำไมอ่ะ อ๋อให้คนอื่น
พ่อพ่อ พ่อ
หดุกดุยหดุกดุย
ดูออกตอน ดูออกตอนไหนพ่อ
เดี๋ยวออกเดี๋ยวออก
ดูออกเดี๋ยวออกนะพ่อนะ
ตัวนี้ออกก่อน
หนูรออยู่พ่อ
โอเคโอเค
เดี๋ยวให้มารับรางวัลก่อนเดี๋ยวกูว่าข้างหน้าเนี่ยพัง
หดุกดุยหดุกดุยนกกระปูตูดแดงควันกุย
เชื่อ
แมลงสาบอยากกินขนมอมลูกอมต้นแก้มตุย
เชิญ
ควายตัวเมีย
ยังไงลูก
ออกลูกก็เป็นตัวเมีย
เฮ้ย
อายุมาไม่นานออกลูกออกหลานก็เป็นตัวเมียไปแล้วนะไม่ไม้เดีย โบกมือย่อยย้อยโบกมือย่อยย้อย
โอ้โห อะไร ผมนี่คือดาวร้ายจอมยุทธกุมตาประจำทีมงานฟ้า แลบ ประทุมศิลป์หวังว่าจะไปหาคนที่เขารัก
นี่พรหมสี่หน้า
เราชมงานการแสดง ลิเกไทยต้องมีการรำการร้องรับรางวัลจากคุณแม่ก่อน นี่
โอ้โหพอฟ้าแวบแวบ
ขอบคุณครับคุณแม่ครับที่มีกำลังใจให้กับ ฟ้าแวบแวบประจำทีมงาน ขอบคุณครับ โอ้โหมีหอมมือด้วย
ไอตัวนี้เจ้าชู้นะเนี่ย โหตาให้วับวับ
นี่ วัวไปได้แล้วใช่ไหมหนึ่งหัวมือไปได้แล้ว ขอ